สวัสดีครับ i Skull นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใส่ key case นะครับของ Royal Enfield นะฮะ วิธีการใส่จะได้ตัวที่เป็น key case หนังไปนะฮะ สามารถแยกชิ้นได้สังเกตประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุญแจนะฮะ วิธีการใส่เราก็ง่ายๆเลยนะฮะ มันจะมีช่องอยู่ด้านบน ยัดเข้าไป ยัดตรงๆเข้าไปเลยนะฮะ ไม่ใช้เล็บในการที่จิกหนังนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นรอยนะเราช่วงแรกๆที่ใส่นะครับ มันอาจจะมีความ คับหน่อยนะครับ เราก็ดันดันดันเข้าไป เนื่องจากอันนี้เนี่ยมันใส่หลวมง่ายอยู่แล้วนะครับอันนี้ ถ้าเกิดใส่จริงแล้วเนี่ยตัวที่เป็นของใหม่เนี่ยอาจจะคับนิดนึงนะครับเมื่อยัดลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นสายคล้องที่เราสามารถปลดได้ ปลดประมาณนี้นะครับ ได้ส่งประมาณนี้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็ลอยเข้าไปในรู แล้วก็ทำการล็อก นะครับ ดึงให้เข้าทรง ครับ ก็จะได้ key case ที่หุ้มกุญแจแบบคลาสสิกนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ